วันนี้ทำลาบเหนือนะคะ ดูหมูส
พอไหมพอแล้ว
ิ
พอยัง
ใส่เยอะมันกินไม่ได้
อยู่นี่ ไหนก็ดูนี่ อันนี้ตะไคร้นะคะ อันนี้หอม อันนี้หมูสับ แล้วก็ อันนี้ไส้ แล้วก็น้ำจิ้ม นี่สาวเหนือค่ะ
เอง
พี่สาวสุดสวยทำลาบหมูแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวนะคะ
อร่อยแน่นอน
อร่อยแน่นอนนะคะ
คนสวยทำอะไรก็อร่อย
ใช่ ดูสิ น่ากินมาก
น่ากินน่ากิน
มีตับด้วยนะคะ ตับสดๆ เดี๋ยวก่อน
ก็ใส่ตรงนี้
จะลงไปใน YouTube นะคะ ก็มีผักกาด ผักอะไรไม่รู้ว่าเรียกอะไรไม่ถูก อันนี้เป็น ไส้ที่สดๆมากแล้วน้ำจิ้ม พี่สาวเป็นคนทำค่ะ ส่วนดิฉันก็จะ ทำ
เป็นคนกิน <laughs> ส่วนดิฉันก็จะเป็นคนกินค่ะ
เขาเป็นคนกินค่ะ แล้วก็จะทำไอ้นี่ไง อันนี้ก็จะทำเป็น
ดิฉันก็จะเป็นคนกินค่ะ
ส้มซีนส้มซีน นี่ก็จะทำเป็นส้มซีนนะคะ จะกิน วันนี้เป็นปาร์ตี้ พี่สาวกำลังทำ นะคะ กำลังคั้นหมู
คั้นหมูให้มันกระจุยกระจาย
กระจุยกระจายนะคะ
อ่ะอยู่ว่างๆเอาตับมาตับสดอ่ะ
ตับสดนะคะตับสดอยู่ตรงนี้ค่ะ
เอามา เอามาเลย
นี่ไงสดมาก
สดมากเทเข้าไปเลย
สดมาก ยังแดงๆเลย
เดี๋ยวก่อน
โอ้ย โอเค ทิ้งนี่ก่อน ดูพี่สาวเขาทำ
เดี๋ยวรอหอมแดงแป๊บนึง
จ้า
กำลังดูวิธีทำลาบเหนือนะคะ
อันนี้คุณวันประยุกต์แล้ว
ใช่ไหม
<laughs> แกประยุกต์แล้วแกใส่ดิบแกเป็นกระสือแกจะกินลาบ แกจะกินดิบๆตับอ่ะ
ใช่ไหม
แกประยุกต์แล้ว
วันแกกินไอ้ตับมันดิบๆบอก
อืม
บ้า
แกจะใส่ตับดิบๆหอี่ม
น เราต้องไปคั่วไหมพี่แจง
คั่วแกคั่วกินได้ใด
เอองั้นมันก็สุกแล้วมันก็ไม่ได้ดิบสิงั้นนะ
เออ คั่วไปกินได้ใด
มา ทำทีเป็นกระมังใหญ่เลยเหมือนกับ
ใช่ เนี่ยจะต้องพัดสองครั้งเนี่ยต้องพัดสองครั้งนะเนี่ย
ทำงานวัด
เนี่ย
โน้ตเรามีกระทะใหญ่เอากระทะใหญ่ใช้
ใช่
อันเดียวนั่นเองเราก็ทำไปเรื่อย
แล้วนี่เราไม่ให้อันนี้มันนะ กินมันเป็นก้อนๆผสมผสานเนี่ย
ๆโอเคนะคะนี่พี่สาวกำลังคั้นเนื้ออยู่ นะเพื่อนสาวกำลัง ทำอะไรว่าปอกหอมแดงใช่ไหม นี่
เดี๋ยวหอมแดงก็ใส่แล้วเราจะได้ เอานี้ตัวไงเอาพัดตัวนี้
อืม
เอาหอมแดงก็ผัดด้วยเหรอ
เออเอาพัดนิดหน่อยแล้วก็จะใส่ดิบ
เออก็ว่างั้นแหละ
ใส่ดิบอร่อย
อันนั้นโรยดิบนี่ที่โรยหน้าใช่ไหม
อืม
เราก็ไม่เคยทำลาบเหนือแต่
อ๋อ
ที่แน่วันนี้เราทำส้มสิ้น คั้นแล้วก็จะ ทำเป็นก้อนๆก้อนๆงานใครงานมันไม่เกี่ยวกันค่ะ วันนี้ก็จะมีปาร์ตี้แล้วก็วันพฤหัส เป็นวันที่ Thanksgiving ใช่ไหม <laughs> จะมีไหมไก่งวง <laughs> พี่แจงไปแล้วเนาะพี่แจงไปอาริโซนาแล้วใช่ไหม
จ้า
แต่ไม่เป็นไรพวกหนูอยู่กับไอ้วันกินสองคนก็ได้
วันปีหน้าจะมา
ยังไม่ได้กลับเมืองไทยใช่ไหม
ใช่ต้องรอเงินเข้า
นึ่งข้าวเหนียว
ต้องเงินรอเงินเข้าแบงก์จ้ะ เงิน
เงินของอยู่ไอ้เงินโซเชียลใช่ไหม
เออ
โน้พี่เราทำเรื่องมาแล้วทุกอย่างมัน approve แล้วก็คือเราไม่ต้องมานั่งรอหรอก รอข้าวเหนียวอยู่ อืม นี่พี่สาว
เนี่ยเวลากัดมันจะอร่อย กัดมัน เวลาเราคั่ว
อืม
แต่จะกินโดนอันนี้เข้าไปไงตะไคร้เข้าไปมันจะอร่อย
เยอะมากวันนี้ทำเยอะมาก
เนี่ยวันนั้นอ่ะโกนกับดึงโคนกับอันพี่ดวนอ่ะมันปวดแขนหมดอ่ะมันเยอะอ่ะอันนี้เราใช้ถุงมือมันง่ายดี
ตะไคร้พอ อืม เอาวันพี่ดวนมาก็ทำหนหนึ่งแล้ว
เออทำโหนแล้วอ่ะคุณวันมันตันได้กินกินได้แค่ได้กินก็เนื้อ แกไม่ได้กินหมูสักคำอ่ะ
หนูก็ไม่ค่อยชอบกินหมูเท่าไหร่
เดี๋ยวไปเอาข่ามาใส่ก่อน ข่านี้
เต็มกำมังเลย
ข่าตามแล้ว
คนแล้วก็ต้องเอาไปคั่วอันนี้คือลาบเหนือค่ะ
พอป้าหอม
พอ
ยังไม่เห็นเลยบอกว่าพอว่ะ
เอามาดู
ไหน
ยัง
ยัง
โอ
แหม้หน่อย
ยเอาหมดแล้วไหนที่มึงวางน่ะ
เออแหมหน่อย
ฉันเห็นแล้ว
เดี๋ยวจะใส่ดิบนะ
เออ
ก็บอกว่าจะใส่ดิบด้วยไง
อีเพื่อนรัก
เออเดี๋ยวแกได้ใส่เออ
ก็แกให้หมดเลยเพื่อนเอ้ยรังเกียจในนั้นนะให้หมดเลย
เดี๋ยวจะหั่นอันนี้พักเขาใส่อยู่
โอ้ อันนั้นตัวสำคัญ
เดี๋ยวนี้มาค้างแต่ อันนั้นเราจะต้องเอาใส่ตัวกันอะไส้อะคุณวัน
แล้วก็เอาไว้ให้โรยตรงที่มันสด
ถึงมันสุกแล้วเราต้องพัดตัวกันอะมันได้เข้าไง
ๆโรยให้มีโรยสดด้วยนะ
แต่ เออบึดก็จิ้มเนาะ จิ้มไปได้มันเป็นตับดิบเฮ้ยคุณบอลอะจิ้มได้พอจิ้มได้ละ
ฉันกินไม่เป็นอ่ะ
เดี๋ยวจะเอานี้ก่อน หนีหน่อยหนีหน่อยจ้ะคนสวย
นี่หน่อยคนทำวิดีโอนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยขอน้ำแข็งก่อน
เออ ไล่ตากล้องหนีวะกู
เออจะไปลง YouTube ลงพี่สาวคนสวยใน
ไล่ตากล้อง
YouTube วันนี
ไล่ตากล้องหนีเลย
้
เอาเลย
รู้ไหม
กูไล่ตากล้องหนีละ
เนี่ยแหละทำ YouTube อะพี่แจงไม่รู้พี่แจงเพิ่งกลับมาจากเมืองไทย
ไล่ตากล้องหนีเลย
นะคะอันนี้ เอาน้ำแข็งหน่อย
ใส่ก่อนใส่ผักก่อน
มีเพื่อนหลายคนทำกับข้าวบุ้มบัมบุ้มบัม
ได้แล้วใช่ไหมคุณปะวันมาให้พี่เลย
ก็บอกว่าเอาให้หมดนี่
โอ้ยฟังกำ
ยัง
อันนั้นเอาไว้โรยก็ได้อันนั้นให้เขาไปผัดก่อน
พอละมาพอละอันนี้
ให้เขาไปผัดก่อน
โอ้ยนะ
พอยัง
โอ้ยทำไมหนาอย่างนี้เนี่ย
เออ
อ้าว
วันโอเค
มานี่แก
โอเคฉันจบฉันทำเองฉัน
ไม่รู้
หนาจุ้ย
ทำเอง
ย่า
ทำไมไม่ทานลายเฉียงอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวฉันทำเอง
เนี่ย ย่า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 
เออฉันทำเอง
ก็สับไปเลยสิงั้นอ่ะ
เมื่อ
no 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 no.